สวัสดีครับ อยู่ผมกู๊ดเกมมิ่งวันนี้ผมจะมาเล่นเกม GTA SanAndreas ในตอนที่ ห้าสิบ ในเวอร์ชันมือถือระบบ Android ก่อนจะรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเล่นเกมดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะครับมา เราไปลุยกันเลย ในตอนที่ ห้าสิบ นี้ไปตรงที่ภารกิจ ซี เจ ตรงบ้านของเมดด็อก ที่เราไปชิงมาในตอนที่ สี่สิบเก้า โอเค ก่อนอื่นเราต้องเอารถเมดด็อกไปคืนครับ เพราะใน part ตอนที่ สี่สิบเก้า เรายืมรถมาไล่ล่าไอ้หัวหน้าแก๊งเหลือง อืม เมื่อคุณตำรวจ ผมมาเป็นชนพลเมืองที่เมืองนี้แล้วเพราะผมซื้อบ้านอยู่ที่นี่ อืมมาชมบรรยากาศกันครับ กลิ่นอายของชนบทชาวไร่แวะไร่หนึ่งแป๊บหนึ่งครับ มา ว้าวดูสถานที่นี่สิ ช่างน่าทึ่งมากเลย ซี เจ ชาวไร่ คนคนที่นี่ทำไร่ทำสวนนะครับมาโอเคนอกเรื่องมากพอแล้วไปลุยภารกิจกันดีกว่า ดูครับพระอาทิตย์ขึ้นยามรุ่ง ไปคฤหาสน์ที่แม็กดอกกัน อืม อืมหนทางมันยาวไกลเฮ้ยสิบล้อเอ้ยรถพ่วง ขับรถแย่คนไหนวะ เราขับอย่างเงี้ยนายมีปัญหาหรือเปล่า ไปที่วิวบูดหรือว่าฮอลลีวูดนั่นเอง ว้าวดูพระอาทิตย์ขึ้นสิ อืม เดี๋ยวมาผิดทางแล้วพวก เดี๋ยวเราขึ้นทางนู้นโอเค ขึ้นทางนี้ครับ หาทางขึ้นแป๊บนึงครับ เฮ้ยเฮ้ยมาแบบรวดเร็ว อืมเบรกเบรกเบรก ทางนี้ขึ้นได้ไหม ต่อมองไปขึ้นทางนู้นดีกว่า เฮ้ยยิงยิงอ้อมไม่กา โอเคทางเดิมมาแหละขอโทษทีครับเสียเวลานิดนึง หาทางขึ้นทรหาสของเมดด็อก ตายสินายทำให้ฉันสับสนเหลือเกิน อุ้ยรอไปบอกทางซะแล้วไปทางเดิมก็ดีแล้วครับไป ไม่ได้เรื่องเลย รถโลไรเดอร์
I got a date.
อืมเป็นช่างบังคับยากซะเหลือเกิน เสียเวลากับการหาทางไปครับ นี่ครับพระธาตุมันอยู่ด้านบน เราต้องหาทางขึ้น ขึ้นทางไหนเอ่ย คุณว่าเอาทางนี้ขึ้นได้ไหม เจอทางนี้ขึ้นได้ครับ น่าจะออกมาทางทางนี้ต่างๆนานแล้วครับวิแกงม่วงไว้มาคิดบัญชี ฉันจะไปธนาคารทางเมดด็อกก่อนนี่ครับทางนี้ครับ ง่ายๆครับไม่น่าวนไปทางนู้นเลยเสียเวลาเลย ไปบิลวูดหรือว่าฮอลลีวูด นี่ครับ มาตรงคฤหาสน์เมดด็อก จอด ฉันจอดรถทิ้งไว้นี่แล้วกัน ไปไปทำภารกิจกันต่อ ภารกิจอยู่ทางไหนเอ่ยเพื่อนรัก แล้ว ภารกิจทิ้งไว้ไหน เข้าไปในบ้านสิ อือหือ นะ บ้านช่างใหญ่โตหรูหราซะเหลือเกิน วิ่งมัวนะครับ กลับไปทางนู้นดิ ไปโทรอยู่หน้าบ้านหรือเปล่าภารกิจ คำว่า ซี เจ อยู่ไหนเราต้องหาเจอ เวรนี้มันลงจอดรถ ขออนุญาตดูแป๊บนึงอะ เป็นที่แป๊บนึงครับ มันก็น่าจะอยู่แถวนี้สินะเราขึ้นไปบนบ้านสิ หน้าระเบียงหรือเปล่า ก็ไม่มีนี่หน้าบ้านอยู่เออทางนี้เข้าได้เอาเข้าทางนู้นครับ นี่ไงเวรเอ้ยเราก็ไปลงไปชั้นล่าง จุดแดงๆนี่ คืออะไร มิสเตอร์เบิร์ด มี แมดด็อกกำลังอัดเพลงใหม่ครับโย โดยมีเพื่อนคู่หูสองคนที่ ของ
Will you please leave yourself alone?
ไอ้ เคนโรเซนเบิร์กมาช่วยเป็นโปรดิวเซอร์ครับโอ้โหเยี่ยมมากโอ้ยมันเยี่ยมมากเลยโอ้ โยโย ขอโทษทีเพื่อนรัก
Be choking the
พอดีฉันมันไปหน่อยอ่ะโย
Remember what happened at that gig in Hamburg?
โย โย เฮ้ยมันน่าเจ๋งมากเลยแมดด็อก
That was a roadie.
สมชื่อจริงๆใช่สิเราจะดังกันแล้วทีนี้ฉัน
They were man tits.
ฉันตั้งหากเลย อืมออกไปไกลฉันเลยอ้าวเพลงดับครับ
Hey, what happened?
เฮ้ยเครื่องเสียงเป็นไรอ่ะใครอ่ะ
I don't know, bruv.
ไม่รู้สิ
When?
ฉันแก้ปัญหาอยู่ นายทำเครื่องพังอ่ะอ่านายก็โทษฉันอย่างเดียวเลย
All right?
แต่ทางที่นายไม่ทำอะไรเลยรีบแก้ปัญหาเร็วๆสิอย่าให้ต้องมีอะไรเกิดขึ้น
Finally, I thought I'd never get through to you.
เสียงไอ้ อันนี้ครับ
Torino!
แมทธิลิโน่ครับทิลิโน่นั่นนายเหรอ
What's happening here?
Torino?
เทเลโน
Listen, I gotta pull one last string,
ใช่แล้ว
Hold up, mate. Look, hold
okay?
เอามาพบฉันที่หน้าบ้านหน่อยฉันมีงานให้นายทำ ออกมาเดี๋ยวนี้เลย
Tired of this, Torino.
โอเคเดี๋ยวฉันออกไปเทเลโน
I'm outside. Let's take a ride.
โอเค
Helen hating things.
นั่นเป็นใครอะโอเคเสร็จเพลงมาแล้ว ครับ
I gotta get out of here. You got this?
โอเค คุมเครื่องเสียงไว้นะ
Hey, dog, I gotta go hit a marketing meeting.
ปิดเพลงก่อน เออ
I'm gonna catch you later.
เมด็อก นายมันเยี่ยมมากเลยโอ้ โห
Right, there you go, sunshine.
ขอบใจมากเอ
Yeah, sweet as.
อฉันจะกลับมาดังอีกครั้งแล้ว
Come on, you having that, mate? Come, you having that?
นั่นแหละเพื่อนนั่นแหละ ออกมาพบ ไมเทเรโนที่หน้าบ้าน ครับ
Well, no invite to the housewarming, huh, kid?
เฮ้ยนายย้าย มาอยู่นี่แต่เมื่อไหร่
I knew you'd come anyway.
นายกวน ฉันไปทิ้งไหน
Yeah, well, that's not important right now.
ฉันมีงานให้นายทำมางาน
I'll bring you up to speed on the way.
สุดท้ายแล้วแล้วฉันจะไม่ยุ่งกับชีวิตนายอีกเลย
Get in.
เข้าใจไหมขับรถไปตามที่ฉันบอกโอเคครับมันขับไปให้เลยครับไม่ต้อง เราไม่ต้องขับไปครับ มาตรงที่พื้นที่รกร้างชนบท
How long is this gonna take? I got my own shit to worry about.
มีอะไรว่ามาเลย
Would you like to see your brother this week?
เดี๋ยวนี้ในหน่วยข่าวกรอง ขึ้นไปมันมีพวก
Now, what can I do?
สายลับสปายมา
You just gotta steal a military jet off an amphibious assault ship and use it to destroy a flotilla of spy ships.
อยู่ตรงเกาะ ที่เรือ ของเรา นายต้อง ไปขโมย
Nothing big.
ทำเรือ
Oh, man, you shit.
เรือสปายมันเลยให้ฉันทำยังไง
Would I shit you, Carl? There's a boat.
นายขี่ เรือไป
All the gear you'll need is on board.
มันจะมีเครื่อง
I'll keep you briefed as you go.
บิน รบ อยู่ที่บนเรือสินค้า
I ain't coming back from this one, am I?
ไม่ใช่
Yes, you are.
มันจะมีเครื่องบินรบอยู่
Don't be ridiculous. Take this earpiece.
บนเรือทหาร นายต้องไปขโมยมา
Trust me, do as I say. You'll be home for a blowjob and a bologna sandwich.
แล้วนาย ต้องทำลายมันทิ้งซะเรือสปายนั่นเข้าใจที่ฉันชอบนะโอเคครับภารกิจนี้ทำไปขโมยเครื่องบินรบครับ แล้วทำลายเรือของสปายทิ้งซะ Let's go ไปกันเลยโอเค
The ship is moored in the Easter Basin Naval Base.
มันอยู่ที่เรือนาวิกโยธิน นี่ครับจอดอยู่ซ่อมเรืออยู่ตรงนี้ครับ
Sneak in the back without being seen.
ฉันจะ
Once you're on the inside,
ประตูหลังมันจะเปิดได้ขับ
I cannot help you.
เข้าไปเลย
Well, can you help me now?
จะมีทหาร เพียบ เลย
Uh, well, no. Actually, no.
มียามลาดตระเวนด้วยแล้วต้องค่อยๆเข้าไป โอเคไม่รอแล้วครับบูเลย มีทหารเพียบเลยวะ เข้ามาแล้ว นี่ครับต้องมาขึ้นตรงนี้ หาห้องควบคุมของการบินนี่ไงครับเครื่องบินรบ สหรัฐมาพอดีเลยโอ้ยอาวุธ เอ็ม สิบหก ทั้งนั้นเลยวะ เยส ต่อ เฮียลง ยิงเราแล้ว อืม เฮ้ยยังไม่ทันอันนี้เลยว่า โดดขึ้นมา มีทหารเพียบเลยว่ะ มีคนมาบุกเรือรบสหรัฐ ด็อกเตอร์เหรอไอ้ช่างเหรอ อยู่ไหนหมด ทหารเรือครับ มีทหารเรือมาต้อนรับ แบบทุกที่เฮ้ย อุ้ยเฮียเกาะหาย นี่ไงชุดเกาะปะวะ อืมยิงก่อนได้ไป หัวหลุดไปซะ ไงเจอแล้ว ทางขึ้นอยู่ตรงนั้นเอง เดี๋ยวต้องรีบไปขโมยเครื่องบินรบมันนะจ๊ะ สัญญาณเตือนแล้วครับ นะ ความควบคุมป้อมปืนครับ แฮปปี้ ป้อมปืนครับมา โอเคแม่งเกาะก็ไม่มี นะเครื่องบินรบจอดไปไหนเพื่อน อยู่ตรงนู้นเองเครื่องบินรบอะ มีทหารมาไหม ยังไงทหารอะ อยู่ไหนหมดวะทหาร อืมมา ลำไหนวะ ยังไงลำนั้นไง มาลำนี้ จะเปิดหอการบินกันเปล่าไปตรงไหนวะเนี่ย อ๋อเรือบนขึ้นไปได้เลยหรือเปล่า เครื่องบินจอดรออยู่ตรงนี้แล้ว ผมก็โง่ครับ อืมขึ้นไปเพื่อน ได้เครื่องบินแล้วเราโอเค โอเคได้แล้ว โง่ ไปครับ เฮ้ย ไวแท้
You see, you see what I tell you with those
มันง่าย มากเลยซีเจง่ายไหมล่ะเหมือนที่ฉันบอกมีเครื่องบินเลยตามมาครับ โอเคฉันเจอเครื่องบินรบแล้ว
Did you hear that?
อย่า พึ่งนะมันตามฉันมาได้ไงน่ะ
What a bunch of bullshit. Ignore It's an international incident.
มันต้องรีบไปทำลายเรือรบมันซะ
For real? Yeah, well,
อะไรนะมันตามมาแล้วเหรอ
the flotilla and sink the fucker.
แล้วไม่ทำลายเครื่องบินมันตั้งแต่แรกอ่ะ โอเค ยิงยิงยิง ยิงจุดแรก เฮ้ย อืม มาควงเฮ้ยยิงมาแล้วโว้ ยิงมาในหนังไมเคิลเบย์ครับ มาครับโคตรยากเลยเครื่องบินนี่เนี่ย ยิงยิงไปดิเออ เอื้อเออ ตายสิมันยากซะเหลือเกิน อือ แม่งโคตรยากครับมา อือ
Well, no invite to the
เริ่มใหม่เลยเว้ยเอ้ย นะ โอเคครับผมจะขอตัดไปตอนที่ ไปยิงเครื่องบินในสปายสำเร็จแล้วนะครับโอเคครับ โอเคครับตรงนี้เลยครับมาเหลืออีกสองลำสุดท้าย โอเคจะได้เห็นการสอยของผมครับ จะจะไม่ตัดเยอะครับ มีเครื่องบินรบยืนหน้าสั่งลำผมสอยไปแล้วลำหนึ่งฮะ เพื่อไม่ให้เสียอรรถรสในการรับชม แล้วลุ้นไปด้วยกันอยู่ไหนวะอีกสองอือ เฮ้ยเหลือแค่สองลำ อืมทำลายเครื่องบินสปายมา อืมบนครับบนบนบนเขาเรียกว่าจุกครับจุก มา ตายสิมันขับยากเกินเครื่องบินบ้าเนี่ยเร็วด้วย ไหนวะเนี่ย เฮ้ย นี่ไงเรือสปาย ไม่โดนว่ะ สองลำ เฮ้ยยิงยิงเครื่องบินรบมัน อืม เฮ้ยเฮ้ย ระเบิดสิวะ โอเค เด็กลำหนึ่ง เวนเกือบระเบิดแล้วเพื่อน อยู่ไหนวะเรือ เครื่องบินเสียศูนย์เลยชนเข่าแป๊บเดียว มีเครื่องบินสปายอยู่ เย็ดเย็ดบังคับดีๆ เล็งสวยๆไง ไม่ล็อกให้เราอ่ะ ต้องอ้อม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 ไปครับเครื่องบินรบฉันก็ทำลายหมดแล้ว อ้อมเขื่อนมา แม่งเอ้ยบังคับโคตรยากเลยเพื่อน อย่าเว้ย แม่งต้องบินเนาะ ต้องไกลๆมา ไม่เห็นพื้นที่เลยโห มันยากมากเลย โอเค ทักษะการบินในหัวแตกมากสิเจ เร่งเร่ง เร่งเร่งเร่งโอ้โหมันส่องไม่เห็นด้านล่างครับท่านผู้ชมมันก็เลยยาก ไหนวะ บินเอียงเงี้ยก็อะไร โอเค ไม่ได้ยิงโว้ย เก็บกระสุนไปยิงเรือเฮ้อะซีเจ แม่งยากยากจะยิงยากจริง ยากจริง ยากจริงอะไรจริงแม่งเครื่องบินก็จะระเบิดแล้วเวน บินต่ำเข้าไว้เพื่อน อย่าเว้ย ไปมา มา สำเร็จไหมสำเร็จไหม ผ่านแล้วเว้ย ผ่านไหมเวนไม่โดนอีกเวนเออเดี๋ยวแล้ว
You see?
เย้ซีเจนายทำได้เยี่ยมมาก
Child's play. Fuck you, Toreno! I never want to go through this again!
ภารกิจ บ้าอะไรเนี่ยฉันจะไปทำให้นายแก้วเข้าใจไหม
Think I'm a Earl. Oh, would it be wine? You want some cheese with that wine?
ฉันเกือบ ตายเพราะธุรกิจนี้แล้วนะ
Hey, you were spectacular. You know what I began to think?
ไอ้บ้าเอ้ย
My little Carl's a double agent.
ไปตายซะไอ้ไมเทริโน
Shut up, Toreno!
ชู ปากไอ้เทริโน
Where you want this thing? What thing? I don't know what you're talking about. You stole it.
เฮ้ยจะลงจอดจะลงจอด
Got nothing to do with me. I don't know what you're talking about. See you around.
มาเจอกันใหม่
Toreno!
เทริโน
Toreno! Shit!
อย่าจะทิ้งไม่ไม่ได้นะ อย่าทิ้งกันไม่ได้นะเป็นวิทยุสื่อสารนี่นะครับไอ้เทริโน เฮ้ยฉันจะหาที่จอดเหมาะก่อน ไม่ใช่เครื่องบินมาระเบิดตอนนี้อีกนะ กว่าจะฆ่ามันได้ เฮ้ย เฮ้ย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 เออ ผ่านสักทีเว้ย จอด จอดแบบรอ เย็ดโอเคผ่านแล้วเว้ย เป็นยังไงต่อ ลงเครื่องบิน ไงต่อวะ เอาเครื่องบินไปเก็บในโรงเครื่องบินเหรอ อืม ภาพมันซูมใกล้ไปอ่ะ ได้อ๋อก็เอาเครื่องบินไปเก็บด้วย ขับแรงไม่ได้ครับ โอเค ผ่านแล้วครับว้าวได้แพงมากเลยได้ห้าหมื่นเหรียญได้ห้าหมื่นดอลลาร์เออกว่าจะผ่านนะ ซี เจ คามอนฟู ไอโทริโน นายเอาภารกิจอะไรมาให้ฉันทำเนี่ย โอเคว้าวเครื่องบินนี่ยังอยู่ครับ เป็นภารกิจยากอีกภารกิจหนึ่งครับ นี่สินะไอโทริโนที่นายอยากให้ฉันตายอ่ะ ภารกิจบ้าอะไรของนายเนี่ยวุ้ย jetpack เขามีโอเคไป save ก่อนแล้วกันครับ จันเหนียวอีกรอบหนึ่ง โอเคครับในตอนที่ห้าสิบนี้กู๊ดเกมมิ่งขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในตอนที่ห้าสิบเอ็ดถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมเล่นเกมดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ